เพราะน้องอิงทำให้บอสโจกล้าตัดสินใจจ่ายเงินหลายสิบล้าน และก็กล้าทำสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่ใช่เพราะอุ๋งอิ๋งไม่อยู่ในวงสาวน้อย บอสโจไม่กล้าขนาดนี้ ไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจแล้วไม่กล้าจ่ายเงินหลายสิบล้านมากขนาดนี้นะ คิดว่ามากที่สุดเท่าที่มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา กล้าจ่ายเรื่องอะไร ตามไปดู <laughs> ก็ตั้งแต่น้องอิงเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเมื่อปีกว่าๆที่แล้ว ประมาณวันที่ สิบสี่ มกรานะหก หก ตอนนี้ก็ปีกว่าๆแล้ว ทำให้บอสโจนะจ่ายเงินหรือกล้าทำสิ่งต่างๆมาก เพราะว่าน้องเข้ามาอยู่เนี่ยกระแสวงดีขึ้น ทำให้ชื่อเสียงของวงดี ทำให้รายได้ของวงมาก ทำให้กระแสการงานจ้างวงเยอะเต็มทั้งปี นี่ปฏิเสธไม่ได้ บอสโจเลยกล้าตัดสินใจทำสิ่งเหล่านี้ อันแรกก็คือ หลังจากหมดหมดฤดูกาลที่แล้วไป ฤดูกาลใหม่ปั๊บพ่อโจก็เปลี่ยนเวทีใหม่ พร้อมกับเปลี่ยนชุดแดนเซอร์ใหม่ รับแดนเซอร์เพิ่มเยอะ อันนี้คือกล้าตัดสินใจนะ โดยเฉพาะวงหมอลำทั่วๆไปจะไม่ค่อยเปลี่ยนเวทีอะไรง่ายๆ เพราะว่ามันเปลืองงบประมาณเยอะ แต่บอสโจกล้าทำเพราะว่างานจ้างมันเยอะขึ้น แล้วก็วงมันปังมันดังมากขึ้น ก็ได้งบประมาณมาทำ เพราะน้องอิงมาอยู่ ใครว่าจริงเหมือนลุง เม้นมา ข้อที่สองที่บอสโจกล้าทำ คือคือเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มขยายวงให้มันใหญ่ขึ้น เพิ่มงานน่ะ ข้อที่สองที่ทำคือสร้างรถแห่สาวน้อย ขึ้นอีกคันหนึ่งนะ ลำแพน คันที่สองหน่วยสอง สร้างรถนะ เอาพระเอกเข็มไปอยู่ ตอนนั้น ก็คันหนึ่งก็เป็นล้าน คือถ้าไม่มีกระแสก็ไม่สามารถที่จะปั้นรถแห่ซึ่งมีอยู่คันหนึ่งให้มีงานต่อเนื่องได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยทั้งสองคันงานเยอะมาก งานต่อเนื่องนะ เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็สักยี่สิบงานก็อยู่ได้แล้วนะในหน้าพีคๆไม่ไม่รวมฤดูฝนนะ นี่แหละ เพราะอะไร เพราะกระแสวงน้องอิงมาปะสร้างกระแสวง ฉุดกระแสวง ฉุดกระแสสาวน้อยให้มันมีชื่อ คนก็กล้าจ้าง บอสโจก็กล้าลงทุน ใครว่าเห็นด้วยกับลุงข้อนี้ เม้นมา <laughs> ข้อถัดไปข้อที่สาม บอสโจลงทุนสร้างที่พักให้กับแดนเซอร์หมอลำรวมทั้งซื้อที่ข้างสนามกีฬาทำเป็นที่พักให้นักดนตรีห้องซ้อม ปรับโน่นปรับนี่ไม่ต่ำกว่า สามสี่ ล้าน ถ้าน้องอิงยังไม่มาฉุดกระแสวงอ่ะบอสโจจะกล้าทำไหม เม้นมาดูดิลุงก็ว่ายังไม่กล้าทำขนาดนี้เพราะว่ากระแสวงมันยังไม่ได้รายได้มันยังไม่เข้าขนาดนั้น นี่กระแสวงมันได้นะเอ่อจาก เขาเรียกกลุ่มปิดทีนึงก็ได้เป็นหลักล้านนะเดือนหนึ่งอะเดือนหนึ่งขี้หมูขี้หมาไม่ได้เลยลุงว่าไม่ต่ำกว่าสามล้าน กลุ่มปิดนะ ไม่ได้เลยถ้ากระแสช่วงไหนมีอะไรพีคๆก็ห้าล้านกลุ่มปิดนะยังไม่ได้รายได้วงอาจจะไม่ไม่ได้เยอะแต่รายได้ทางอื่นมันเยอะขึ้น เพราะน้องอิงมาอยู่ในวงจริงไหม ไม่จริงก็เม้นมาบอก <laughs> ข้อที่ห้า ออกรถตู้ใหม่ออกรถหกล้อใหม่เพื่อที่จะมาขนเวทีใหม่ อ๋อเพื่อที่จะให้ทีมแอดมิน ไปส่วนตัวเลย นะเพื่อที่จะให้ เอ่อเขาเรียกอะไรนะวงเสดิร์ดแบนแยกไปเส้นทาง ออกรถตู้สองคันมั้งป้ายแดงอ่ะแล้วหกล้อใหม่อีกคันหนึ่งอ่ะ นะออกหลังจากน้องอิงไม่อยู่แล้ว ถ้า กระแสไม่ดังน้องอิงไม่ปลุกกระแสร่วมกับบอสโจปั้นจนกระแสน้องอิงติดนะ ยังไม่มีทางได้ขนาดนี้ ต้องบอกว่าเพราะน้องอิง มาอยู่ในวงทำให้กระแสของวงปัง และบอสโจก็สร้างกระแสได้ ร่วมจับมือกัน เหมือนจิ๊กซอว์สองตัวเหมือนมือเนี่ยมันประสานกันได้สนิทแบบนี้ ก็ทำให้ ผู้บริหารกล้าตัดสินใจกล้าทำกล้าอะไรมากขึ้น ห้าข้อไปแล้ว สุดยอดนะ จะบอกว่าไม่ใช่เพราะน้องอิง บอกว่าเพราะบอสโจคนเดียวไม่ใช่ เพราะอุ๋งอิ๋งน้องอิงคนเดียวก็ไม่ใช่ แต่ให้เห็นว่าน้องเป็นตัวสร้างกระแสแล้วก็บอสโจพัฒนาวงให้มันดีขึ้น พัฒนาสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นกระแสมันก็เลยไปมันมีคุณภาพด้วย เป็นวงที่มีกระแสมีคุณภาพอยู่ในสื่อตลอดเวลา งานก็ไม่ขาดสายนะครับก็มีงานจ้างเรื่อยๆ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 ปีถัดไปถัดไปถัดไปนะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ข้อที่ เจ็ด นะ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกวงหนึ่งเลยนะเปิดวง หมอลำขนาดกลางขึ้นอีกวงหนึ่งลงทุนหลายล้าน หลายล้านค่าเวทีค่าเครื่องเสียงทั้งเสียนงเสียนนเอามาลงทุนร่วมกันนี่ลุงว่าไม่ต่ำกว่า ห้าล้าน เฉพาะงานนี้นะ ค่าเวทีค่าชุดใหม่ เดี๋ยวจะมี ค่าอุปกรณ์โน่นนี่นั่นบวกกับของเสียนนท์ก็ลำโพงเครื่องเสียงโอ้โห มันละ กระแสของ วงสาวน้อยกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งทำให้งานจ้างวงใหญ่เต็มบอสโจถึงตัดสินใจ ทำวงที่สองมารองรับ ให้มีงานเพิ่มขึ้นเมื่อเมื่องานสองวงเนี่ยมันผูกกันนะ ก็ไปด้วยกันได้วงใหญ่ไม่ได้วงเล็กวงเล็กไม่ได้วงใหญ่วงใหญ่ไม่ได้คือคือได้ได้ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องวงใหญ่วงกลางรถแห่ ศิลปินเดี่ยว ดูดิ ลงทุนหลายๆล้านนะครับหลายล้าน ข้อสุดท้ายที่ บอสโจกล้าตัดสินใจก็คือ สร้างหนัง จะเป็นวงหมอรำวงแรกที่สร้างหนัง โดยเป็นผู้อำนวยการสร้างเอง ในนามโจยมนินทร์หรือโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลุงว่าถ้าไม่มีกระแสแฟนคลับของน้องอิงเยอะพอ ไม่มีฐานแฟนคลับเยอะพอไม่มีฐานของสาวน้อยเยอะพอไม่มีฐาน ยูทูบเบอร์ที่ทำข่าวของน้องอิงตลอดเวลาทั้งปีแบบนี้เยอะมากพอบอสโจไม่กล้าทำ เพราะมันลงทุนเป็นสิบล้าน ลงทุนเป็นสิบล้านตัดสินใจยาก ถ้าไม่มีตัวชูตัวทำให้ เรื่องมันลื่นไหลนะ ยากมากนี่แหละลุงถึงได้บอกว่า เพราะน้องอุ๋งอิ๋งทำให้บอสโจกล้าจ่ายหลายสิบล้าน ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยตรงนี้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้อง ฝากตรงนี้กดตรงนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะติดตามติดตามอย่าลืมเพราะว่าคนดู หมื่นหนึ่งคนติดตามแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้ <laughs> คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>